New Year ครับ สวัสดีปีใหม่ ก็แก่กันอีกหนึ่งปี ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้สูงอายุนะ ถ้าเป็นคนหนุ่มก็ว่า ก็อีกเอ่อยังไม่แก่เท่าไหร่นะ ก็เป็นที่ทราบกันแล้วว่าศิษยาบาลของเราคืออาจารย์ปีเตอร์ ท่านป่วยไม่สบายนะ จึงมาเทศนาวันนี้ไม่ได้ ท่านขอให้ผมมาเทศนาแทน หัวข้อในการเทศนาวันนี้คือปณิธานปีใหม่ New Year's Resolution นะครับ คือปีใหม่เราก็ตั้งใจใหม่ว่าจะทำนั้นทำนี้ใช่ไหม บางคนเช่นผมว่าผมผมตั้งปณิธานทุกปีว่าจะลดน้ำหนัก จะทำไม่ได้สักปี แต่ถึงกระนั้นบิลลี่เกรแฮมก็บอกว่ายังดีกว่าไม่ตั้งปณิธานเลยนะ หรือไม่ตั้งเป้าหมายไว้เลย ท่านเขียนไว้อย่างนี้ว่าความในคำมั่นสัญญากับตัวเองในปีใหม่นะและทำตามที่ตั้งใจไม่ได้ เป็นประสบการณ์สากล จริงสำหรับผมไม่ทราบว่าจะจริงสำหรับคนอื่นหรือเปล่านะครับ เราอาจจะจริงใจเมื่อเราประกาศความตั้งใจกับตัวเองเมื่อลงมือปฏิบัติ เรารู้ว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะทำตาม หรือบางทีเราลืมทั้งหมดที่เคยตั้งใจไว้นะครับ ตั้งใจว่าจะลดน้ำหนักไม่พูดน้ำหนักพออาหารอร่อยๆก็ลืมหมดทุกอย่างนะครับ ทีนี้ท่านก็ให้เหตุผลว่าถึงแม้ว่าจะทำไม่ได้แต่แต่เราก็ควรจะตั้งเป้าหมาย ว่าเราควรจะทำอะไรในปีใหม่หรือปีต่อไปเนี่ย ท่านก็มีเหตุผลของท่านสองประการ แต่ปีใหม่ประการแรกเป็นการบังคับให้เราย้อนดูตัวเอง และเมื่อมีความสัตย์ซื่อกับตัวเองถึงความล้มเหลวของเรา และมีความจำเป็นที่เราต้องเปลี่ยน การให้สัญญากับตัวเองในปีใหม่ มีหลายอย่างที่ไม่ได้คำนึงถึงความจริง หรือเป็นแต่เพียงความคิดที่เป็นแต่เพียงความปรารถนา แต่ในการสำรวจตัวเองโดยความช่วยเหลือของพระเจ้า และดูว่ามีอะไรที่เราทำได้และไม่ได้ไปถึงเป้าหมาย แต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ประการที่สองในการทำรายการความตั้งใจหรือ New Year Resolution นะครับ ทำให้เราหันเข้าหาพระเจ้า ถ้าเราตั้งใจเรารู้ว่ามีอะไรบ้างที่เราบกพร่อง เราควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนี้แต่เราเป็นไม่ได้ อะไรเป็นสาเหตุ จำเป็นที่เราต้องขอให้พระผู้เป็นเจ้ายกโทษให้เรา เราจะตระหนักว่าเราไม่สามารถดำรงชีวิตในวิถีทางที่ควรจะเป็น จำเป็นที่เราต้องการพระเจ้า ให้ให้ช่วยเหลือเรา คือ เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ แต่ ที่พระองค์ทรงให้เรามีชีวิตมาจนถึงวันนี้ ก็พระองค์ทรงมีจุดประสงค์สำหรับเรานะครับ ก็ เพื่อนของภรรยาของผมคือคุณราศีหลายคนอาจจะรู้จัก ราศีนนทวาสีเป็นคนเชียงราย เขาเรียนพยาบาลรุ่นเดียวกับกับ คุณภรรยาและคุณประทุมนะครับแล้วก็สุมาลีด้วย แล้วก็ เมื่อ คิดว่าอาทิตย์ที่แล้ว ลูกเขาตื่น เจ็ดโมงเช้าเข้าไปห้องน้ำ ปรากฏว่าไปเห็นแม่นอนตายอยู่ในห้องน้ำผมเชื่อได้ว่าลูกเขาคงจะคงจะตกใจมาก ที่ไปเห็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ตามที่แพทย์สันนิษฐานว่าคิดว่าเขาเสียชีวิตตั้งแต่ตีสามของคืนนั้น แล้วลูกมาเห็นเมื่อตอนตอนเจ็ดโมง แล้วก็แต่ว่าบ้านเดิมเขาเป็นคน เป็นคนบ้านป่าสักขวาง ซึ่งอยู่ติดกับบ้านห้วยไคร้ซึ่งเป็นบ้านพี่เขย ทางไปดอยตุงไปไป แม่สายคือบ้านห้วยไคร้เป็นเขตแดนระหว่างอำเภอแม่จันกับอำเภอ อำเภอแม่สายนะครับ แล้วพิธีศพก็จัดเสร็จไปเมื่อ เมื่อวานนี้นะครับก็มีเพื่อนพยาบาลจากเชียงใหม่ ก็ไปร่วมในงานนั้นด้วย คือ ก็ฟังข่าวเมื่อตอนเช้านี้ก็มีอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่า มันมีหมอก หลายคนเสียชีวิตและก็บาดเจ็บสายห้าผมไม่แน่ใจว่าแถวกอแมนหรือ หรืออะไรนะครับ ทีนี้เรามาคิดดูว่า โดยเฉพาะ long holiday ของอเมริกันไม่ว่าคริสต์มาสปีใหม่อะไรต่างๆมักจะมีคนเสียชีวิตมากในเมืองไทยก็เหมือนกันนะครับ เขาก็พยายามที่จะรณรงค์ไม่ให้คนดื่มเหล้าแล้วขับแต่ก็ว่าเขายังมีคนตายกันเยอะทุกปีนะครับ เราก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่ายังมีชีวิตอยู่มาจนถึงวันนี้ทีนี้ ทำไมเราจึงมีชีวิตอยู่มาถึงวันนี้ทำไมพระเจ้าไม่รับเราไปเหมือนคุณราศีหรือคนอื่นๆที่พระองค์ทรงให้เรามีชีวิตอยู่มาจนถึงวันนี้ก็พระองค์ทรงมีจุดประสงค์สำหรับชีวิตของเรานะครับ ก็ ผมเคยพูดบ่อยๆถึงว่า Short Catechism คือหลักข้อเชื่อของเพรสบิเทเรียนข้อที่หนึ่งนะครับ ว่าจุดหมายปลายทางของมนุษย์คืออะไรจุดหมายปลายทางของมนุษย์ ก็คือที่จะถวายพระเกียรติแก่พระเจ้านั้นแปลตามตัวอักษรนะครับแต่ว่าความจริงแล้วเมื่อผมได้พยายามศึกษาคำนี้หลายครั้ง ก็ มีความเข้าใจว่า จุดประสงค์ ของพระเจ้าสำหรับเราที่เกิดมาในโลกนี้และยังมีชีวิตอยู่ก็เพื่อที่จะให้เราสะท้อนพระสิริหรือ glory glorify God สะท้อนพระสิริของพระเจ้า ให้คนอื่นเห็นนะครับ แล้ว ในฐานะที่เป็นคริสเตียนเราก็ต้องสะท้อนลักษณะของพระเยซู ให้คนอื่นเห็นคือให้คนอื่นเห็นพระคริสต์ในชีวิตของเรา ก็จะเป็นการ glorify God ทีนี้ในการที่เราจะ สะท้อนลักษณะของพระเจ้าหรือของพระคริสต์ ให้คนอื่นเห็นนั้น เราจะต้องทำตามพระคำของพระเจ้าตามพระคัมภีร์ซึ่งคำถามคำตอบข้อที่สองก็ว่า แนวทางในการสะท้อนพระสิริของพระเจ้า เราต้องทำตามพระคัมภีร์นะครับ คือ ในปีใหม่นี่ผมได้รับไอ้คำอวยพรปีใหม่ จากทางอีเมลบ้างทางไลน์บ้างทาง ไปรษณีย์คือทางทาง card แบบซึ่งเป็นเป็นแบบสมัยก่อนนะส่งทางไปรษณีย์ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ผม รู้สึกไม่ค่อยสบายใจคือมีคริสเตียนบางคนนะครับ ส่งคำอวยพรมาบอกว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลและโลกปกปักรักษาท่าน ก็แสดงว่าคริสเตียนคนนี้ไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ เขามีความปรารถนาดีที่จะอวยพรผมแต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตาม พระคัมภีร์ อีกคนหนึ่งที่ผมอ่านก็หลายคนอาจอาจจะได้อ่านนะครับ คือเขาเขียนว่าขอให้บุคคลที่สำคัญผมไม่ออกชื่อนะ ซึ่งตายไปแล้วไม่ได้เชื่อพระเยซูอวยพรแก่ท่าน อันนี้ยิ่งไปใหญ่เลย นะครับ ผมไม่รู้ เขาเขียนอะไรยังไงเพราะฉะนั้นในการที่เราจะสรรเสริญหรือถวายพระเกียรติยศแก่พระเจ้า เราจะต้องทำตามพระคัมภีร์ไม่ใช่เราคิดขึ้นเอง หรือเอาตามหลักอย่างอื่น เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ที่สำคัญ ทำไมจึงพระเจ้าจึงให้พวกอิสราเอลรุ่นแรก ที่อพยพมาออกจากอียิปต์นะครับ ตายเสียในป่ามีสองคนที่ ได้เข้าในดินแดนที่พระองค์ทรงสัญญาก็คือเอ่อ มีใครชื่ออะไรจำได้ไหมฮะ โจชัว กับ
Joshua and Caleb.
เคเลบ ผมเลยตั้งชื่อหลานว่าเคเลบ เพราะว่าเคเลบอายุแปดสิบปีในพระคัมภีร์นะครับ ก็ยังแข็งแรงยังเป็นนักรบได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นทาสอยู่ในอียิปต์ตั้งสี่ร้อยปีเพราะฉะนั้นความความคิดของชาวอียิปต์เนี่ยมันมันมันอยู่ใน ในคนยิสราเอลที่อพยพมาจากอียิปต์รุ่นแรกนะ พอมีปัญหาแล้วก็บ่นแล้วจะกลับอียิปต์แล้วกลับอียิปต์แล้วนะทำไมต้องมาตายที่นี่ในอียิปต์ก็มีอาหารเยอะแยะ อะไรทำนองนั้น แล้วก็สุดท้ายที่ว่า โมเสสทนไม่ได้ก็คือ เขาสร้างรูปวัวที่จะให้นำเข้าไปในอียิปต์เพราะว่าโมเสสขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าสี่สิบวันสี่สิบคืนก็ไม่ลงมาเขาก็คิดว่าไม่มีใครนำเขาแล้วครับ เพราะฉะนั้น ในการที่เราจะสะท้อนพระสิริของพระเจ้าหรือพระลักษณะของพระเยซูให้คนอื่นเห็นเนี่ย เราต้องทำตามพระคัมภีร์ ดังนั้น ความตั้งใจในปีนี้อย่างน้อยๆนะครับ เราจะต้องศึกษาพระคัมภีร์ให้มากขึ้น นะครับ อ่านถ้าไม่เคยอ่านเลยก็อ่านวันละข้อก็ยังดีนะ หรือถ้าอ่านมาแล้วก็ก็เพิ่มจำนวนขึ้นไป นะครับ อันนั้นเป็น ควรจะเป็นจุดประสงค์ของเราในสำหรับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะ แล้วก็ ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับ หนังสือของริกวารินก็ได้พูดถึงเรื่อง ผลของพระวิญญาณ คือในการที่คริสเตียนเราจะสะท้อนลักษณะของพระเยซูคริสต์ หรือ ให้คนอื่นเห็นนะเราจะต้องมีผลของพระวิญญาณอยู่ใน ชีวิตของเราคือเมื่อเรารับเอาพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดพระเจ้าได้ประทาน พระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาสวมทับเราเป็นมัดจำว่าเราเป็นของพระองค์ โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย เราก็มีผลของพระวิญญาณคือนึงคือจะมีความสามารถบางสิ่งบางอย่างที่เราเรียกของประทานฝ่ายพระวิญญาณนะซึ่ง ภาษาอังกฤษว่าเรียกว่า spiritual gifts นะอย่างเช่นพูดภาษาแปลกๆรักษาโรคหรือว่าเทศนาสอนพระคัมภีร์อะไรต่างๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือผลของพระวิญญาณเก้าอย่างนะครับ แล้วก็ ริกวารินเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่อธิบายอย่างละเอียดว่าเราควรจะพัฒนาผลของพระวิญญาณทั้งเก้าอย่าง อย่างไรบ้างนะครับซึ่งผมก็ เคยสอนพระคัมภีร์และเคยเทศนาที่นี่หลายครั้งวันนี้ก็จะมาทบทวนอีกทีหนึ่งว่าอันนั้นเป็นเป็นจุดมุ่งหมายของเราที่เรา พระเจ้าให้เราเกิดมาในโลกนี้และยังมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะ สะท้อนพระพระสิริของพระองค์แต่ถ้าเราเป็นคริสเตียนเราก็สะท้อนลักษณะของพระเยซูให้คนอื่นเห็นโดยการพัฒนาผลของพระวิญญาณทั้งเก้าอย่างในชีวิตของเรานะครับ ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นความปราณีความดีความเชื่อ ความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนครับ คือเมื่อเราอยู่ในโลกนี้นะครับเรา เรา มีหลายสิ่งหลายอย่างเรามีบ้านเรามีรถยนต์ เรามีความรู้ มีบางคนก็มีตำแหน่งมีเกียรติ หลายสิ่งหลายอย่าง แต่สิ่งเหล่านี้เมื่อเราตายไปนะครับ เราเอาไปไม่ได้แม้แต่อย่างเดียว นะครับ บ้านไม่ว่าจะมีกี่หลังก็เอาไปไม่ได้เงินจะมีในธนาคาร ก็เอาไปไม่ได้นะผมได้ยิน คนเมืองเหนือเขาพูดกันเล่นๆว่า เออมีเงินมีทองแล้วก็ ไม่ใช้นะฮะ ไอ้แก้วมาลุนจะมาเอาไป เพราะฉะนั้น เราจะให้แก้วมาลุนหรือว่า ว่าเราจะให้ให้พระเจ้าก็ คิดเอาเองนะครับ แต่ว่าลักษณะ ที่เหมือนพระเยซูคริสต์ทั้งเก้าประการเราเอาติดตัวไปได้ นะครับ และการพัฒนา ลักษณะของพระเยซูคริสต์คือผลของพระวิญญาณเก้าอย่างนะครับก็ไม่สำเร็จ ในโลกนี้ นะ จะสำเร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เมื่อเราไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์ อาจารย์เปาโลได้เขียนไว้ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสองท่านพูดว่าในชีวิตของท่านสิ่งที่ท่านต้องการคือต้องการที่จะรู้จักพระเยซูเหมือนที่พระเยซูทรงรู้จักท่าน นะครับ แต่ท่านขณะที่ท่านเขียนนะท่านก็บอกว่าท่านยังไปไม่ถึงจุดนั้นคือที่จะรู้จักพระเยซูเหมือนที่พระเยซูทรงรู้จักท่าน ยังไปไม่ถึงจุดนั้นแต่ท่านก็ไม่ได้ท้อถอยท่านก็กำลังบากบั่นมุ่งหน้าไปเพื่อที่จะให้ไปถึงจุดนั้นนะครับ เช่นเดียวกันเราไม่สามารถที่จะมีลักษณะเหมือนพระเยซูคริสต์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้ ในพระเยซูคริสต์ทรงมีสองสาระคือสาระที่เป็นพระเจ้าแท้และเป็น มนุษย์แท้สองสาระในพระเยซูคริสต์นี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนเหล็ก ที่ถูกเผาไฟจนไหม้แดง สาระของเหล็กและสาระของไฟในเหล็กที่ไหม้แดงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะฉะนั้นสองสาระของในพระเยซูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับแต่เรา เป็นแต่เพียงมนุษย์เราไม่มีสาระของพระเจ้านะ เราเป็นแต่เพียงมนุษย์เราจะเหมือนพระเยซูอาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้า หรือแล้วแล้วแต่ว่าเราจะเจริญเติบโตมีลักษณะเหมือนพระเยซูคริสต์มากน้อยแค่ไหน แต่ว่ามันก็จะเสร็จสมบูรณ์เมื่อเราไปอยู่ใน สวรรค์กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอาจารย์เปาโลเองท่านก็ไม่ได้ท้อถอยเพราะฉะนั้น เราก็ ไม่ควรจะท้อถอยเราควรจะ บากบั่นมุ่งไป ตามที่อาจารย์เปาโล ได้ทำนะครับ ทั้งเก้ารายการนะครับคือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณี ความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมและการรู้จักบังคับตนเป็นรายการที่ท้าชวน โดยธรรมชาติเราอาจจะมีอุปนิสัยดังกล่าวบ้างแต่ไม่มีทั้งหมด ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงให้มีนิสัยทั้งเก้าประการมากขึ้นในตัวเรา การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นทันทีอาจจะต้องใช้เวลาแต่เมื่อเราพึ่งฤทธิ์อำนาจของพระเป็นเจ้าเราเปลี่ยนแปลงได้ ครับคือฤทธิ์อำนาจในที่นี้ที่ภาษาอังกฤษว่า power นะนะ ผมไปอ่านในหนังสือที่เขาอธิบายพระคัมภีร์ก็บอกว่าแปลมาจากภาษาอังกฤษว่า ดูนามิส ซึ่งเป็นรากศัพท์ของคำว่าไดนาไมต์ในภาษาอังกฤษซึ่งภาษาไทยแปลว่าระเบิดนะครับ เพราะนั้นมันก็ มีฤทธิ์อำนาจมากแบบแบบระเบิดนะ ท่านจะรับเอาฤทธิ์อำนาจที่พระคริสต์ทรงหยิบยื่นให้แล้วกำจัดนะครับ ผมตั้งใจที่จะแปลคำนี้เพราะว่าให้มันเห็นภาพชัดนะแต่อาจจะเป็นคำไม่สุภาพ แล้วกำจัดสันดานที่ไม่ดีออกไปนะ แล้วกลายเป็นคนที่พระเยซูและตัวท่านเองปรารถนาจะเป็นอย่างนั้น เราต้องจดจำไว้ว่าอย่างไรก็ตามผลของพระวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่เราผลิตขึ้นเอง แต่เป็นผลผลิตของพระเป็นเจ้าที่ทรงทำงานภายในเรา เมื่อเราวาง ใจชีวิตของเราในพระองค์ เราจะพึ่งพาพระวิญญาณ ของพระเจ้า เราเลือกที่จะพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ลงมาอยู่ในเรา เพื่อเราจะมีอำนาจมีดูนามิสมี power มีเหมือนระเบิดในพระคัมภีร์คำสัญญาไว้ เวลาพูดถึง อำนาจแบบนี้หมายถึงอำนาจแบบ แบบระเบิด แบบไดนาไมต์คริสเตียนทุกคนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในตัวเขา แต่ไม่ใช่คริสเตียนทุกคนมีฤทธิ์อำนาจ ของพระเจ้าในชีวิตของเขา พระเยซูให้ตัวอย่างในเรื่องนี้ในยอห์นบทที่สิบห้า เราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นแขนงผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นจะเกิดผลมากถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยยอห์นบทที่สิบห้าข้อห้า พระเยซูทรงเปรียบชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราเป็นเหมือนเถาองุ่นและแขนง ในภาพของการเปรียบเทียบแขนงต้องขึ้นอยู่กับเถาคือต้น กิ่งจะเกิดผลเองไม่ได้ ต้องอาศัยลำต้น การออกผลเป็นงานภายในถ้าในฤดูใบไม้ผลินะ คือ แอปเปิลใน ผมเคยไปที่โอเรกอนแถว เมาฮูดเดือนตุลาคมเนี่ย มันมันมีแม่น้ำโคลัมเบียซึ่งเป็นชายแดนระหว่าง ระหว่างรัฐวอชิงตันกับรัฐโอเรกอน แล้ว ที่ รัฐโอเรกอนมีภูเขา ชื่อภูเขาว่าภูเขาฮูดหรือเมาฮูด มันมีจากแม่น้ำโคลัมเบียมันจะมีทางเป็นเป็นเนินเป็น slope ขึ้นไป ทาง เมาฮูดแล้ว และสองข้างทางเขาปลูก เขาปลูกแอปเปิล แต่เดือนตุลาคมเนี่ยแอปเปิลมันสุกนะครับ สีมันสวยมากคือดูแล้วทิวทัศน์มัน มันสวยนะครับแล้วถ้าเลย เลยเมาท์เรเนียซึ่งซึ่งอยู่ในเขตรัฐวอชิงตันไปอีกฝั่ง ก็เรียกว่า ยาคิมาหรืออะไรเนี่ยเป็นเขตที่เขาปลูก
อืม
ผลไม้
ยักษ์มา
มีอยู่ปีหนึ่งผมกับภรรยาก็ไป ที่นั่นแล้วก็ ถ่ายวิดีโอ คนถ่ายก็เห็นเรา เราชอบผลไม้เขาก็เอาผลไม้ที่สุกแล้วสดๆให้ภรรยาผมทานเป็น เป็นลูกแพรหรืออะไรอย่างเงี้ย ภรรยาว่าเป็นเป็นผลลูกแพรที่ที่อร่อยมากที่เขาเคยรับประทานนะครับ เพราะฉะนั้น แล้วก็ ผลไม้มันเป็น เป็นธรรมชาตินะครับ เรื่องวันนี้ก็เขาอธิบายว่าถ้าว่ามีต้นไม้ตายอยู่ในบ้านเขาดูบนหลังบ้าน แล้วเขาไปตัด แอปเปิลกิ่งแอปเปิลที่มีผลนะฮะแล้วก็มามัดไว้ที่ที่ต้นไม้ที่ตายนะครับแล้วบอกภรรยาบอกดูที่ต้นไม้เนี่ยมีผลนะฮะ เขาเปรียบเทียบว่านั่นคือสิ่งที่ ไอ้ไอ้ต้นไม้ที่ตายแล้วเอาเอาผลแอปเปิลมามัดนะก็ว่าเป็นสิ่งที่ที่ว่ามนุษย์พยายามที่จะทำโดยตัวเองโดยไม่พึ่งพระเจ้ามันมันจะออกมาเป็นอย่างนั้น คือบังคับว่าจะเป็นคนที่มีความรักเป็นคนที่อดทน self-control นะ อะไรต่างๆเหล่านี้มันทำไม่ได้ มันต้องออกมาจากภายในออกมาจากจิตใจจริงๆเราจะไปเสแสร้งไม่ได้ ต้องอาศัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานนะ แล้วก็ เรียกบดินก็เขียนต่อไปว่าท่านท่านจะถามว่าแล้วฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าฉันเข้าสนิทอยู่ในพระคริสต์ ฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าฉันต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ง่ายนิดเดียวดูชีวิตการอธิษฐานของท่าน การอธิษฐานของท่านบ่งบอกว่าท่านพึ่งพาพระเป็นเจ้าหรือไม่ ท่านอธิษฐานเกี่ยวกับอะไรไม่ว่าท่านอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั่นคือสิ่งที่ท่านเข้าสนิทกับพระเป็นเจ้าในเรื่องนั้น ท่านพึ่งพาพระเป็นเจ้าในเรื่องนั้น เรื่องอะไรก็ตามที่ท่านไม่ได้อธิษฐานแสดงว่าท่านพยายาม พยายามที่จะทำด้วยตัวเอง พึ่งตนเองการอธิษฐานเป็นการทดสอบว่าท่านพึ่งพาพระเจ้าหรือเปล่า เคล็ดลับในการพึ่งพาพระวิญญาณ ของพระเป็นเจ้าคือการอธิษฐานอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง ซึ่งเขาใช้ภาษา incessantly นะ in prayer อธิษฐานเกี่ยวกับการตัดสินใจของท่านอธิษฐานเกี่ยวกับความจำเป็นของท่าน need จำเป็น แล้วก็มันมีต้องการคือ want อาจจะมืออาจจะหมายถึงการอธิษฐานเกี่ยวกับผลประโยชน์ของท่านอธิษฐานเกี่ยวกับตารางเวลาของท่านอธิษฐานเกี่ยวกับปัญหาของท่าน ที่ท่านกำลังเผชิญอยู่เวลานี้อธิษฐานเกี่ยวกับคนที่ท่านกำลังจะไปพบ อธิษฐานเกี่ยวกับความกับการซื้อของอธิษฐานเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือความหมายของคำว่าติดสนิท อยู่กับพระเจ้าคือตระหนักอยู่เสมอว่าพระเจ้าอยู่กับท่าน ฝึกหัดเกี่ยวกับการ สถิตอยู่ของพระองค์ขณะที่ท่านอธิษฐานท่านเริ่มมองเห็นผลของพระวิญญาณในชีวิตของท่าน คือบางอย่างอะไรที่ง่ายๆเรา เรามักจะไม่ค่อยอธิษฐาน อย่างเช่นว่าขับรถมาโบสถ์มันมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่จากบ้านผมมาใช่ไหม คือ บางทีก็ไม่ได้อธิษฐาน ขอการคุ้มครองจากพระเจ้า แต่ แต่บางทีเรียกว่าไม่ไกลใช่ไหมบางทีมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ฟรี freeway two ten ใช่ไหม เพราะฉะนั้นให้เราติดสนิทอยู่กับพระเจ้าใน ในทุกเรื่องเพื่อว่าเราจะเกิดผลนะครับ ผมจะขอสรุปนะครับว่าที่พระเจ้าสร้างมนุษย์มาเนี่ยก็ เพื่อที่จะ glorify God คือถวายพระเกียรติหรือพระสิริแก่พระเจ้า ซึ่งความหมายที่แท้จริงก็คือว่า เพื่อที่จะโดยเฉพาะเราซึ่งเป็นคริสเตียนนะเพื่อที่จะสำแดง ลักษณะของพระคริสต์หรือของพระเยซู คือมีผลของพระวิญญาณเพื่อว่าเมื่อคนอื่นก็มองเราแล้วเขาจะเห็นพระคริสต์ในชีวิตของเราและเรื่องนี้เราไม่สามารถที่จะพูดว่าเออปีนี้เนี่ยข้าพเจ้า มีลักษณะของพระคริสต์มากกว่าปีที่แล้ว คนที่จะบอกได้ว่าเรามีลักษณะของพระคริสต์มากกว่าปีที่แล้วหรือไม่ ก็คือใครครับ ก็คือคนในครอบครัวของเราใช่ไหม คนในคริสตจักรของเรา บางทีในคริสตจักรเราไม่ชอบสมาชิกบางคนเราอยากจะให้เขาเปลี่ยนแปลง แล้วเราก็บ่นเราก็นินทาทำไมคนนี้เป็นอย่างนั้นทำไมคนนี้ขี้เหนียวทำไมคนนั้น ชอบ ไม่ทำอะไรแล้วเวลาคนอื่นทำมันคริติไซส์บ่อยๆแต่แต่เขาก็เป็นอย่างนั้นหลายปีเราไม่สามารถที่เปลี่ยนแปลงได้แทนที่เราจะ ไป นินทาหรือว่าอะไรรับหลังเขาเราก็ควรจะอธิษฐานเขาให้พระเจ้าเปลี่ยนเขา ให้เขามีลักษณะเหมือนพระเยซูคริสต์ คือไม่ให้ ไม่ให้ไม่ไม่จำเป็นต้องเหมือนเรา แต่ว่าให้ลักษณะเหมือนพระเยซูถ้าเราเองก็จะเริ่มเติบโตมีลักษณะเหมือนพระเยซูคริสต์มันในปัญหาต่างๆในในครอบครัวหรือว่าในคริสตจักร มันมันก็จะน้อยลง แล้วก็นั่นเป็นการที่ เราทำตามตามพระประสงค์ของพระเจ้า คือสะท้อนพระสิริของพระเจ้าให้คนอื่นเห็นเพราะฉะนั้นมันเป็นเป็นเป้าหมายของเราที่เราเกิดมาในโลกนี้ ใน ปีนี้และปีต่อๆไปจนกว่าพระเจ้าจะรับ เราไปอยู่กับพระองค์ ก็ร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่ทรงนำชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายมาจนถึงปี สองพันห้าร้อย สองพันสิบเจ็ด นี้ข้าแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการพัฒนาผลของพระวิญญาณเพื่อว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีลักษณะเหมือนพระคริสต์มากยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันสะท้อนพระคริสต์ให้คนอื่นเห็นเป็นการสะท้อนพระสิริของพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน.